เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง สวนละมุดรอบๆบ้านไม่กี่ต้นของลุงบุญแทน เกษตรกรในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดเลยทำรายได้ให้ลุงไม่ต่ำกว่าครั้งละ 1,000 บาท บวกกับขายพริก ขายหอม และผักต่างๆ รวมกันแล้วก็เกือบๆ 3,000 เลยทีเดียวครับ ยิ่งสินค้าของลุงเป็นผักผลไม้ปลอดสาร ขายไม่นานก็หมดเกลี้ยงเลยครับ
ผมก็ปลูกผักกับปลูกผลไม้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดนะครับ ก็เสริมคืออาชีพเสริมผมก็เฮ็ดน้ำยา ใส่เองครับเฮ็ดปุ๋ยเองครับ วันนี้ก็ เฮ็ดแล้วผมก็บ่เฮ็ดแต่ผมนะผมก็ไปสอนคนอื่นคือเก่า สอนให้บ้านแด่สอนนำกลุ่ม มันมีหลายกลุ่มครับมีกลุ่มยางกลุ่มพริกกลุ่มผัก
เดิมที่ดินแปลงนี้ก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปลูกมันสำปะหลัง เดิมนะครับแล้วก็ตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็เห็นว่า ปลูกไปก็มีแต่หนี้สินนะครับเพราะว่าต้นทุนการผลิตสูง นะครับต้นทุนการผลิตสูงมีแต่หนี้สิน ก็เลยไป อบรมของส่วนราชการแล้วไปอบรม7 วัน นะครับ ไปอบรมที่วิทยาลัยเกษตรกรรมที่นครราชสีมาสมัยนั้นน่ะ ประมาณปี54นะประมาณปี54อยู่ที่สีคิ้วหลังจากนั้นก็มาปรับเปลี่ยนวิธีของตัวเองเลย
เอ็ดข้าวโพดเห็นนะมันลงทุนเยอะบ่ใช้ตัวได้ก็เยอะเบิด ค่าปุ๋ยค่ายาค่าหยังก็มีเยอะมันหลายอย่างคือซื้อในก็บ่แม่นของตัวเองอันนี้ผลไม้เฮานี้ผมขยายเอง ยาผมเฮ็ดเองทีนี้ผมไปขายราคาผมขายละหมดอย่างนี้ราคา30 บาทโลนึง เบิดปี แล้วไม่ได้ผมบ่ได้ลงทุนหยังเขาก็ได้นะครับมีแต่ผมเฮ็ดเอาเบิดที่นั่นมันก็ได้เยอะกว่ากันที่ลงทุนดูนั้นอันลังเฮียนสาวหุ่นตัวคืนก็บ่ได้ลังเฮียก็ค่าแหงบ่มีอันนี้ผมได้เห็นค่าแหง ค่าที่เฮ็ดค่ายังมีเบิดครับผมได้เบิดแน่ มันต่างกันตรงนี้นะครับ
ถ้าเกิดเกษตรกรกลับมาทำเรื่องอินทรีย์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย มันก็จะใช้วัสดุที่เหลือใช้จาก แปลงผลิตของตัวเองเศษพืชเศษผัก เศษหญ้าเศษฟางเนี่ย เอามาทำเป็นปุ๋ยได้อันนี้เป็นตัวลดต้นทุนการผลิตนะครับถ้าเกิดว่าแปลงนี้มันอาจจะเห็นอย่างนี้นะถ้าไปเกิดเป็นแปลงอื่นที่เขาผลิตพืชไร่เนี่ยเศษข้าวโพดเศษฟางเศษอะไรถ้าเกิดมาทำเป็นปุ๋ยหมักนี่เขาจะลดต้นทุนได้เยอะเลย นะครับ
ลุงบุญแทนบอกว่าทำเกษตรอินทรีย์ลงทุนครั้งเดียว หลังจากนั้นก็เก็บผลผลิตขาย เกษตรครบวงจรในพื้นที่ไม่กี่ไร่ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเดือนละเป็นหมื่น ลุงบอกว่าวิถีเกษตรอินทรีย์ทำให้เราประหยัดทำให้คนมีศีลธรรม
ตะกี้ผมก็เฮ็ดข้าวโพดเฮ็ดมันก็ใช้อันสารเคมีเยอะนี่ครับมันใช้ยาฆ่าหญ้าบ่ครับ ใส่ ยาไล่แมลงสินะผมว่ามันอันตรายครับ ผู้อื่นไปกินก็อันตรายนี่เขาว่าคิดว่าตัวเองก็อันตรายนะครับเขาก็มาคิดว่าเฮ็ดอินทรีย์ใช้ มันจะปลอดภัยต่อร่างกายตัวเองแล้วก็ คนอื่นด้วยนะ เอาไปทานเลยไปยังกับบ่มีบ้าเป็นครับเฮ็ดอินทรีย์มันได้ดีดีเรื่องแดงนะครับมันก็ดีหลายอย่างครับคือว่าร่างกายก็ปลอดภัยแล้วก็ทุนก็บ่หายครับเฮ็ดต้นทักต้นขวางนี่ก็ บ่ได้ลงทุนหลายนะครับมันก็บ่เสียหายขึ้นก็รู้ว่าศัตรูเป็นว่าได้เขาก็ฆ่าเอามาเฮ็ดยาไล่เอานี่นะครับ นี่ก็ตัวอย่างของผมก็มาโทรมาหาผมก็ได้ครับ
สปก.จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกินพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรคุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม